Witchery9999 สวัสดีค่ะ ในเวลานี้ขั้นตอนสำคัญที่คุณไม่ควรมองข้ามคือการ healing หรือการสมดุลพลังงานในตัวสำหรับบางคนอาจรู้สึกสับสนและหลงทางอยู่ แต่ช่วงเวลาที่สำคัญนี้จะทำให้คุณเป็นอิสระจากพันธนาการ หรือสิ่งที่ทำให้คุณหาทางออกไม่ได้ สมดุลอารมณ์และพลังงานของตัวคุณเอง ทุกอย่างกำลังถูกบ่มเพาะอย่างช้าๆ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ภายใต้ผืนดินนั้นที่กำลังค่อยๆ เติบโตเป็นต้นกล้า ในเวลานี้คือช่วงเวลาที่คุณควรอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อเรียนรู้และตกผลึกเรื่องราวต่างๆ เมื่อทุกอย่างถึงพร้อมแห่งปัจจัยและสุกงอมมากพอ การเริ่มต้นใหม่ก็จะเกิดขึ้นพร้อมกับคุณคนใหม่ที่รัก และเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างสมบูรณ์ ในช่วงเวลานี้อาจดูมืดมนและสิ้นหวัง แต่ความรู้สึกนี้จะอยู่กับคุณแค่ชั่วคราว โฟกัสและจูนพลังงานในตัวคุณเพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่กำลังมาถึงในไม่ช้า มีผู้คนที่รักและคอย support คุณอยู่ เลือกมองสถานการณ์ในด้านบวก ทุกอย่างจะถูกแผ่ขยายออกมาจาก energy ภายในของคุณเอง แสงสว่างในตัวคุณจะแผ่ขยายความอบอุ่นไปถึงผู้อื่นได้เมื่อคุณอิ่มเต็มในตัวเอง